สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเอ็มขาดเข่านะครับผม Channel คือเก่าครับพี่น้องนะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้มีเวลาอัพคลิปเด้อครับเด้อก็เลยบ่ค่อยได้อัปเดตแต่ก็บ่ได้ไปไสมาไสพร้อมละครับนะครับยากหลายอย่างนะครับผมมื้อนี้สิพานะครับ ไปพู้นเลยครับผมฮอด กาฬสินธุ์นะครับเพิ่นว่าอยู่อำเภอสมเด็จนะครับพี่น้องนะครับไปเยี่ยมยามทำข่าวนะครับอ้ายไส้นะครับอยู่ทางพุ่นเพิ่นสิพาไปตึกแหไปซิดเบ็ดว่าซั่นนะครับระหว่างทางนะครับอันนี้มีร้านกาแฟจุดเช็คอินงามๆนะครับชื่อร้านว่า ปลายตะวันเพิ่นว่านะครับผมก็เลยแวะจักหน่อยครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเพิ่นก็สิพาออกไปทุ่งนาเพิ่นครับไปชมบรรยากาศแบบบ้านๆไปตึกแหไปซิดเบ็ดเอาปลาเพิ่นว่านะครับผมสิเป็นบรรยากาศแบบใดนะครับผมจังติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องนะครับไปกันเลย
ของอำเภอสมเด็จ นะครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับสายคาเฟ่ นะครับมากันได้เลยจ้าที่ปลายตะวันนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นมากบัดดีครับ
ครับ
ไปแล้วเร็วๆ นี่ครับอันนี้คุณ ก็มาด้วยนะครับบรรยากาศดีนะครับ
ควันเนี่ยแม่ดูไอติมควัน
ตอนนี้นะครับผมกับมนป้ามนดงมาแล้วครับพี่น้องนะครับทางเขาหน้าเพิ่นนั่นนี่ครับพี่น้องจักสิเป็นจังไดดอกเอาติดตามกันไปครับพี่น้องไปลุยบ่ซั่นโอ้ยทางคักคักคักครับจวดจ้าด
จี
มาใครอ่ะ เฮ้ย มาไงพ่อแล้วไงแม่
โอ้ ในการ คืองามเถอะ โอ้ยเชียงคานเราไม่ไปต้องไปแล้วมานี่เลยจบ นี่ไงปะเราครับ ทุ่งนา นี้ ไม่มี ความ หมาย โอ้ นี่ก็เขากำลังสิไปตก เบ็ดกันนะครับผม ตอนนี้ไปหาแนวกินแรงก่อนเด้อ บ้านนี้ สิได้บุบุ ไป นี่นะครับตกเบ็ดมานานได้ ตึกแหเอาเลย มือฉบัง 3 2 1ไป
ขนมไป
ไป
โอเค
ไป
เออ
โอ้
เออ
หมาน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 ดอกนี่หมาน เออได้การอ่ะนี่โอ้โห ของแท้ของแท้ ของแท้
ไม่ได้เลยปลานิลล้วนๆเลย
มือฉมังมือฉมัง ของแท้
รอดตายแล้วมัน
รอดตาย โอ้
ของครับ
โอ้ใส่แบบป่านคัดเอาเลยวะ รอบนี้ได้การ มานบ่พี่น้องได้แล้วครับผมหนึ่งตัวครับปลาดุก แก้วแก้วแก้ว บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าครับผม นะครับ โฟกัสโฟกัส เป็นไงโฟกัส นี่นะครับตกเบ็ดมานานได้ ตึกแหเอาเลย มือฉบัง
โอเคครับพี่น้องหลังจากได้ปลาแล้วนะครับก็ไปหานะครับเฮ็ดแนวอยากแนวกินก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อบาดนี้นะครับผมคลิปหน้าสิพาไปไสก็อย่าลืมนะครับผมพี่น้องฝากไว้นำเด้อครับเด้อช่องเอ็มขาดเข่า Channel ครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ